การทำนายดวงชะตาคือการมองสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับเราในอนาคตนะครับ ต้องได้รู้ถึงจะมีโอกาสได้เปลี่ยนแปลง เพราะผมเชื่อว่าคนเราทุกคนควรได้รับโอกาสที่2เสมอ ไปติดตามรับชมคำทำนายกันครับ สวัสดีครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวงครับเปิดดวงชะตาของชาวราศีสิงห์ครับในเดือนมกราคม 2564 ครับเราจะมาทำนายดวงชะตาของชาวราศีสิงห์ครับว่าชาวราศีสิงห์นั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับก่อนอื่นนะครับหากคุณนั้นไม่แน่ใจหรือว่าไม่มั่นใจว่าคุณนั้นเกิดในราศีสิงห์หรือเกิดในราศีใดนะครับคุณสามารถที่จะพิมพ์วันเดือนปีเกิดของคุณไว้ใต้คลิปนี้นะครับแล้วเดี๋ยวอาจารย์ปอคนเปิดดวงจะกลับมาตอบให้นะครับว่าคุณนั้นเกิดในราศีใดครับก่อนที่จะเริ่มต้นในการทำนายดวงชะตากันฝากกดติดตามฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากและจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงครับในครั้งนี้เราจะเริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานนะครับการงานของชาวราศีสิงห์ครับเดือนมกราคม 2564 นี้ต้องบอกว่าจะเป็นเดือนที่ชาวราศีสิงห์นั้นมีเกณฑ์ที่จะต้องเผชิญกับอุปสรรคแล้วก็ปัญหาในเรื่องงานครับไพ่สเตรงจะเป็นไพ่ที่พูดถึงอุปสรรคปัญหาที่จะโคจรเข้ามาในดวงชะตาการงานของชาวราศีสิงห์นะครับถ้าเป็นสุภาพสตรีต้องบอกว่าจะผ่านอุปสรรคปัญหาเหล่านี้ไปได้ไม่ยากเย็นนักในขณะที่ถ้าเป็นสุภาพบุรุษนั้นก็คงจะต้องเหนื่อยสักหน่อยครับแต่ไม่ว่าอย่างไรก็แล้วแต่จะเป็นอุปสรรคปัญหาที่ชาวราศีสิงห์นั้นสามารถที่จะเอาชนะได้ก้าวข้ามผ่านได้ในเดือนมกราคม 2564 นี้การทำงานการเจรจาการต่อรองหรือว่าการตกลงใดๆก็ตามทางธุรกิจหรือว่าทางการงานของชาวราศีสิงห์นั้นดูจะไม่ราบรื่นนักนะครับเพราะฉะนั้นชาวราศีสิงห์คงจะต้องเตรียมพร้อมรับมือสำหรับปัญหาต่างๆที่กำลังจะมาถึงนั่นเองครับ ในเดือนมกราคม 2564 ไพ่ดิอาคิมิสไพ่ใบนี้จะเป็นไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งบทสรุปในดวงชะตาการงานของชาวราศีสิงห์นะครับไพ่ใบนี้จะพูดถึงการที่ชาวราศีสิงห์นั้นมีเกณฑ์ได้จับงาน2งานทำงาน2อย่างในเวลาเดียวกันบางคนก็จะได้พบเจอกับการเริ่มต้นกับอะไรใหม่ๆรับผิดชอบงานใหม่โปรเจกต์ใหม่หน้าที่ใหม่ก็เป็นไปได้เช่นกันนะครับในดวงชะตาการงานของชาวราศีสิงห์ในเดือนมกราคม 2564 นี้ จึงเรียกได้ว่านอกจากจะมีปัญหา มีความท้าทายเข้ามาในดวงชะตาการงานของชาวราศีสิงห์แล้ว ยังมีอะไรใหม่ๆให้ได้พิสูจน์ความสามารถ ให้ได้ทดสอบศักยภาพของชาวราศีสิงห์ทั้งหลายด้วยนะครับ ดวงชะตาการงานของชาวราศีสิงห์ในเดือนมกราคม 2564 นี้ จึงถือได้ว่าเป็นช่วงเวลาแห่งโอกาสก็ว่าได้ เพราะฉะนั้น ดวงชะตาการงานไม่ได้แย่ซะเลยทีเดียวนะครับ ขอให้ชาวราศีสิงห์นั้นตั้งใจทำทุกอย่างอย่างเต็มที่ แล้วความสำเร็จที่คุณรอคอยจะอยู่ไม่ไกลครับ ดวงชะตาการงานผ่านพ้นไปเรามาดูกันที่ดวงชะตาการเงินนะครับ ว่าชาวราศีสิงห์นั้นจะมีดวงชะตาการเงินเป็นอย่างไร ในเดือนมกราคม 2564 นี้ครับ สำหรับดวงชะตาการเงินของชาวราศีสิงห์นะครับ ในเดือนมกราคม 2564 นะครับ ดวงชะตาการเงินของชาวราศีสิงห์ครับ เดือนมกราคม 2564 นี้ต้องบอกว่าดวงชะตาการเงินของชาวราศีสิงห์นั้น จะเป็นช่วงเวลาที่ดีเอามากๆนะครับไพ่ The World ครับไพ่ใบนี้จะพูดถึงดวงชะตาการเงินของชาวราศีสิงห์ครับว่าในเดือนมกราคม 2564 นี้ การเงินของชาวราศีสิงห์จะคล่องตัวขึ้นกว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมา หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองมองเห็นช่องทาง มองเห็นโอกาสในการที่จะสร้างรายได้ให้กับตัวเองผ่านช่องทางใหม่ๆนะครับสำหรับใครที่มีภาระปัญหาค่าใช้จ่ายหรือว่าภาระหนี้สิน ก็ต้องบอกว่าจะเป็นช่วงเวลาที่ชาวราศีสิงห์นั้น สามารถที่จะจัดการกับปัญหาเหล่านี้ได้ดีขึ้นกว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมา และที่สำคัญสำหรับชาวราศีสิงห์บางคนนั้น มีเกณฑ์ที่จะมีข่าวดีในเรื่องที่มีความเกี่ยวพันกับเรื่องของเงินเงินทองทอง บางคนก็มีเกณฑ์ที่จะมีโชคลาภนะครับ เพราะฉะนั้นชาวราศีสิงห์ท่านใดที่คิดจะเสี่ยงโชคก็สามารถที่จะเสี่ยงได้ครับ ในเดือนมกราคม 2564 นี้ ถือว่ามีเกณฑ์จะมีโชคลาภครับ ชาวราศีสิงห์กับไพ่1ถ้วยนะครับไพ่ใบนี้จะพูดถึงความบริบูรณ์ความสุขครับ และเมื่อขึ้นอยู่ในดวงชะตาการเงินต้องบอกว่าชาวราศีสิงห์มีเกณฑ์ที่จะ มีเกณฑ์ได้รับ ข่าวดีในเรื่องที่มีความเกี่ยวพันกับเรื่องของเงินเงินทองทอง บางคนก็มีเกณฑ์จะได้รับของกำนันของมีค่า หรือว่าของขวัญที่ถูกใจจากคนรอบข้างนะครับ ในเดือนมกราคม 2564 นี้จึงเรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีในดวงชะตาการเงินของชาวราศีสิงห์ก็ว่าได้ครับ ดวงชะตาการเงินของชาวราศีสิงห์ผ่านพ้นไปครับเดือนมกราคม 2564 นี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในดวงชะตาการเงินอย่าลืมคิดถึงเรื่องของการเก็บออมด้วยเป็นสำคัญนะครับชาวราศีสิงห์ทั้งหลายครับดวงชะตาการเงินผ่านพ้นไปเรามาดูกันที่ดวงชะตาความรักบ้างครับว่าในเดือนมกราคม 2564 นี้ดวงชะตาความรักของชาวราศีสิงห์นั้นจะเป็นอย่างไรนะครับ สำหรับดวงชะตาความรักของชาวราศีสิงห์นะครับในเดือนมกราคม 2564 ครับดวงชะตาความรักของชาวราศีสิงห์ครับเดือนมกราคม 2564 นี้ต้องบอกว่าดวงชะตาความรักของชาวราศีสิงห์นั้นไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับไพ่เจ็ดดาบจะพูดถึงการที่ชาวราศีสิงห์หรือคนรักของชาวราศีสิงห์ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่มีความลับที่ปิดบังหรือว่าเก็บซ่อนไว้นะครับและเมื่อความลับไม่กลายเป็นความลับ ความลับจะกลายเป็นปัญหาเพราะฉะนั้นชาวราศีสิงห์จะต้องระวังให้ดีครับในดวงชะตาความรักของชาวราศีสิงห์ไพ่ราชินีแห่งจันทร์นะครับจะเตือนให้ชาวราศีสิงห์ระวังครับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่เรียกได้ว่า เป็นความรักความสัมพันธ์ที่ทับซ้อนซับซ้อนหรือว่าเป็นในเรื่องของมือที่3ที่จะเกิดขึ้นได้นะครับไม่ว่าการที่ชาวราศีสิงห์นั้นเข้าไปเป็นมือที่3ในความรักความสัมพันธ์ของใครหรือการที่ใครเข้ามาเป็นมือที่3ในความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีสิงห์และคนรักก็มีเกณฑ์ที่จะเกิดขึ้นได้เช่นกันเพราะฉะนั้นชาวราศีสิงห์จะต้องระวังในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ให้มากครับในเดือนมกราคม 2564 นี้ครับในดวงชะตาความรักของชาวราศีสิงห์ถ้าเป็นคนโสดยังไม่มีเกณฑ์ที่จะได้พบเจอหรือว่ายังไม่มีเกณฑ์จะได้เริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่นะครับโดยเฉพาะหากใครที่คิดจะเริ่มต้นคงจะต้องดูให้ดีแล้วก็ตรวจดูให้แน่ใจว่าคนที่คุณนั้นกำลังจะเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ด้วยนั้นเขายังไม่มีเจ้าของใช่จริงๆหรือเปล่านะครับดวงชะตาความรักของชาวราศีสิงห์ผ่านพ้นไปนะครับก่อนหน้านั้นก็เป็นในเรื่องของดวงชะตาการเงินและดวงชะตาการงานนะครับสำหรับวันนี้คำทำนายใดที่ดีก็ขอให้เป็นดั่งพลังใจนะครับคำทำนายใดที่ต้องเฝ้าระวังก็ขอให้เป็นดั่งข้อคิดข้อเตือนใจที่ชาวราศีสิงห์นั้นจะใช้ชีวิตอยู่บนความไม่ประมาทครับสำหรับวันนี้ อาจารย์ปอคนเปิดดวงขอลาไปก่อนสำหรับคนที่อยากจะทำนายดวงชะตากับอาจารย์ปอแบบส่วนตัวก็สามารถที่จะแอดไลน์มาพูดคุยกันปรึกษาหารือกับอาจารย์ปอได้ใต้ลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้บุญรักษาเทวาอวยพรครับฝากกด subscribe ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมาก วันนี้สวัสดีครับ